สนับสนุนโดย ฉับไวการเกษตร คิดถึงเครื่องสับอเนกประสงค์ สับหญ้า สับหยวก คิดถึงเครื่องสับฉับไว เรายังมีหัวเกี่ยวหญ้าติดรถไถเดินตาม ซองบังคับโคกระบือ พันหญ้านาย และรับผลิตอุปกรณ์ทางการเกษตรทุกชนิด
คุณพ่อครับแม่นี่เพิ่นซื้อว่าจังไดเนาะครับ
น้องเพชรลดาครับตอนนี้น้องเพชรลดา
น้องเพชรลดาเนาะครับเนาะเพชรล
ครับ อายุ14 เดือนกว่านะครับ
14 เดือนกว่า
ครับความสูงก็134บวกครับครับ
นะครับผมพี่น้องครับเป็นลูกของบิ๊กอุทัยจักเดือนนะพ่อครับ
11ย่างเขา12ครับ
ย่างเข่า12เกือบปีหนึ่งแล้วนะครับพี่น้อง
ครับ
ประมาณ
ความสูง
11 เดือนเนาะ
ครับ
11 เดือนเข่า12 เดือน
ความสูงก็ประมาณ130ครับ
อีพ่อถ้ามั่นใจว่า 99% แล้วว่าเพิ่นบ่ตัวเฮาก็จังซื้อเนาะพ่อเนาะ
ครับ
นะครับผมคือคู่ไปจังสีนะครับพี่น้องขนาดไปเว้าเป็นแวบๆก็ยังถือตัวกับมีคือกัน <laughs> ครับผมพี่น้องครับนี่เป็นแม่แตงโมนะครับผมพี่น้องครับแม่แตงโมนี่พ่อผสมตัวใดไว้นะครับผม
เก้าเจริญครับ
ก้าวเจริญได้จักเดือนละพ่อครับสวัสดีครับพี่น้องปองไปอีกคือเก่านะครับพี่น้องขูดกับบทันเมื่ออยู่ครับพี่น้องครับอยู่ทางหล่มสักเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมอยู่ทางจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับพี่น้องครับคุณพ่อครับแนะนำตัวให้พี่ให้น้องเฮาหูจักอีกนะพ่อครับ
ประมาณ 6 เดือนครับ สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ ผมพีรพงศ์ศรีชมพูนะครับ เกษตรกรผู้เลี้ยงควายนะครับอันนี้มาเจอกันในคอกที่2นะครับ
ครับผมครับยังอยู่กับคุณคู่คือเก่านะครับพี่น้องอยู่น้ำพอคู่คือเก่านะครับผมไปละพูนแม่ไปแลนโลกน้ำละพน คุณพ่อครับแม่นี่เพิ่นซื้อว่าจังไดเนาะครับ
น้องเพชรลดาครับตอนนี้น้องเพชรลดา
น้องเพชรลดาเนาะครับเนาะเพชรละ
ครับ อายุ14 เดือนกว่านะครับ
14 เดือนกว่า
ครับความสูงก็134บวกครับ
134 บวกนะครับผมพี่น้องประมาณ134
ครับ
บวกเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นลูกเก้าเจริญครับ
น้องเพชรลดาเป็นลูกของ โอ้ลูกเก่าเจริญนะครับพี่น้องที่เด็ดเลยนะครับ
ครับเป็นลูกเก้าเจริญ
เพิ่งกระได14 เดือนกว่าเนาะครับเนาะพ่อเนาะ
ครับ 14 เดือนกว่าครับ
ครับผมฟันนมยังเหลือบ่ทุเหลี่ยมเนาะพ่อ
ครับยังเหลืออยู่
นะครับพี่น้องครับลูกเก่าเจริญตัวนี้เป็นตัวที่เบิ่งง่ายเนาะพ่อเนาะ
โอ้ ครับ
สะอาดสะอาดนะครับผม
แข้งขาดีครับตัวนี้แข้งขาสูง
ครับผม สูงเท่าไหร่นะพ่อ
สูง134ครับ
ครับผมอีพ่อครับจูงไปทางผุนอีกจักหน่อยนะครับผม
ควายมันยังน้อยๆอยู่ครับ
ครับผมโอ้
ครับ
ยืนดีนะครับพี่น้องลูกเก่าเจริญตัวนี้นะครับพี่น้องอีพ่อเปิดไปแบงพี่น้องเฮาอยู่เนาะ
ครับแข้งขาสูงครับ ครับเปิดแบงค์อยู่ครับตัวนี้ครับ
ครับพี่หาน้องเข้ามาขัดจังเขามาเบิ่งเนาะพ่อ
ครับ ครับเข้ามาเบิ้งครับสอบถามได้ครับโทรศัพท์
โอ้ยพี่น้องครับตัวนี้เป็นคอกที่2นะครับพี่น้องเมื่อกี้นะครับพี่น้องครับพูดไปไทยนะครับผมคอกแรกของคุณพ่อเพิ่นนะครับพี่น้องอยู่ติดภูเขาครับพี่น้องบรรยากาศดีๆนะครับผมบาทที่นี่นะครับผมพาคูดเขามาในบาทนะครับพี่น้องมาเบิ่งอีกคอกนี่อยู่นี่ก็มีอยู่ประมาณที่7-8 ตัวอยู่บ่พ่อนี่
ครับ
มานี่บ่ผิดหวังเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
นะครับผมแบ่งพี่แบ่งน้องเกษตรกรเท่าใดนะครับพี่น้องในราคาที่พอดีพอฟังอยู่นะครับพี่น้องครับครูวุฒิได้คุยเบื้องต้นให้แล้วนะครับพี่น้องตัวนี้เพชร ชื่อยังไงนะครับผม
น้องเพชรลดาครับ
เพชรรัตดานะครับพี่น้องครับครูวุฒิก็จำชื่อควายหลายตัวพวกพี่น้อง นะครับผม
เพชรลดา
นะครับผมเพชรลดาลักษณะเด่นเลยนี่ก็คือแต้มชัดเจนนะครับพี่น้องแข้งขานี่ยาวนะพ่อเนาะ
ครับแข้งขายาวครับหางยาวครับ
หางยาวลำโตยาวนะครับกล้วยแม่นี่ยาวบ่สุหม่องอโลดพี่น้อง
ลำโตยาวครับ ครับ
นะครับผมคุณพ่อครับไว้ถ่ายไม่พี่น้องครับเบิ่งในอีพ่อจูงขึ้นไปทั้งๆครับ
ครับผม
โอ้นะครับผมงามนะครับพี่น้องกล้วยแม่นี่
ครับหางยาวเลยล่ะครับตัวเนี้ย
เอาไปเป็นแม่บอกได้เลยนะพ่อเนาะ
ครับครับแม่บอกได้เลย
ครับผมสะอาดสะองดีนะครับพี่น้องครับจังแวะเข้ามาเบิ่งน้ำคุณพ่อเพิ่นนะครับพี่น้องความสูงคุณกระถามให้เบื้องต้นคุณพ่อครับแม่เพิ่นนี่สูงหลายปานใดพ่อ
ตัวนี้แม่เพิ่นสูง147ครับ
147 ประมาณ147เนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
ครับผมอนาคตกับตัวนี้ก็สิบ่ธรรมดาอีกตัวหนึ่งเลยแหละ
ครับ
คุณว่าน่าสิประมาณ150บ่ฮ้อนก็สิเหลือน้อยล่ะผมว่า
ครับใกล้เคียงเลยครับ
นะครับผมเกิดจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับผมลูกก็จำเป็นก็ต้องใหญ่แน่นอนล่ะครับผมเพราะว่าส่วนมากการซื้อการขายข้วยกับไปน้ำพันธุกรรมนะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
นะครับผมขันตัวใดมาชัดเจนแน่ตัวนี้ใบหลอดมีบ่พ่อ
มีครบครับ
มีครบเนาะครับเนาะนะครับผมฝากไว้นะพี่น้องเกษตรกรเนาะ
มัน บ่อยู่สุขประเดเด้อครับแมงเหลือบเด้อครับเด้อเหลือบหลายอยู่
นะครับผมโมเมนต์ข้วยแค่ได้เหลือบตอดมัน
<laughs> ดินไปดินมา ครับ
โอเคพ่อครับเอาของเลยครับผม
ครับ
เดี๋ยวเบิ้งตัวต่อไปพี่น้อง ครับผมพี่น้องนี่ตัวที่สองนะครับพี่น้องที่เด็ดอีกตัวนึงนะครับพี่น้อง คอกนี่นะครับพี่น้องครับใบข้วยเขามาแต่ละตัวนี่พ่อเบิ้งของเพิ่นได้พี่น้องตัวนี้ลูกไผ่พ่อครับ
ลูก บิ๊กอุทัยครับ
เป็นลูกของบิ๊กอุทัยเนาะครับเนาะ
ครับ
พ่อครับแม่เพิ่นสูงหลายปานใดพ่อ
ตัวนี้แม่เพิ่นสูง144
144ประมาณ144เนาะครับเนาะแต่ว่าลูกเพิ่นคือส่งสีสูงแง่งจักเดือนละพ่อนี่
ครับ ไอ้11 เดือนกว่าครับ
11 เดือนกว่าพ่อตั้งชื่อว่าจังไดนะครับ
ไอ้ตัวนี้ชื่อว่าพลอยชมพู
พลอยชมพู
ครับ
นะครับผมพี่น้องครับเป็นลูกของบิ๊กอุทัยจักเดือนนะพ่อครับ
11ย่างเข้า12ครับ
ย่างเข่า12เกือบปีหนึ่งแล้วนะครับพี่น้อง
ครับ
ประมาณ
ความสูง
11 เดือนเนาะ 11 เดือนเข่า12
ครับ
เดือน
ความสูงก็ประมาณ130ครับ
อีพ่อจุงผองไปผุนจะน้อยนะครับผมพี่น้องครับ
ครับครับ
โอ้ยพี่น้อง อีพ่อเราคือได้จะลูกบิ๊กอุทัยมาแท้ของนี่ ป๊าดพี่น้องครับ พี่น้องเกษตรกรเขานำหาหลายคนนะครับพี่น้องเห็นอยู่ในเฟซ นะครับผมในกลุ่มกล้วยงามเฮานะครับพี่น้องครับนำหาลูกบิ๊กอุทัยมาเบิ่งน้ำพอคู่เด้อพี่น้องเด้ออยู่ทางลมสัก นะครับพี่น้องครับงามคักแท้นะครับพี่น้องพอยับอีกจะหน่อยนะครับผม นี่แหละครับพี่น้องครับลำต้นลำตัวเงานะครับพี่น้องสะอาดสะองดีนะครับผมพี่น้องครับ งามคัก สูงร้อยเท่าไหร่นะพอประมาณ130กว่าเนาะ
ครับ130ครับ
ใบหลอดมีแม่นบ่พอครับ
ครับใบรอดมีครบครับตัวนี้
ผู้ลังคนว่าพิษ
กำลังสีใหญ่ครับกำลังสีใหญ่สีเจริญเติบโตครับแข้งขาหางดีครับลำโตดีท้ายดี
ครับผม ครับ
ครับ
พี่น้องสังเกตเบิ่งขาเพิ่นนะครับพี่น้องขานี่สีใหญ่สูงนะครับพี่น้องเล็บไว้ก็ดีเล็บน้อยเพิ่นนะพี่น้องครับกอดดีแล้วก็โยกนะครับพี่น้องครับผู้ลางคนเพิ่นว่าการสังเกตนะครับผมว่าข้วยที่สูงบ่สูงให้สังเกตเบิ่งเล็บนะครับพี่น้องเล็บใหญ่เพิ่นนะครับพี่น้องกับเล็บหวาย ว่าอยู่ห่างกันซ้ำใดว่าสันว่าขันแห้งห่างแห้งสีสูงไปหนาพี่น้องขันตกเกิดใกล้ๆกันล่ะสั้นจอกรอกโล่งกันบ่สูงเกลี้ยงกันได้กับบ่ไปดอกพี่น้องแต่ว่าขันส่งยังสีนี่คูดกระลั่นตีว่าไปแน่นอนอยู่ครับพี่น้องเพราะว่าเห็นเสี้ยนคุ้ยผลเบาหลายคนอยู่นะครับเนาะพ่อเนาะ
ครับเหมาะสำหรับเอาไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ครับเนี่ยจ้ะ
ครับผม
ครับ
อ่ะงามงามงามคุณพ่อครับเอาขอของเลยพ่อ
ครับ
เดี๋ยวเบิ้งโตต่อไปนะครับพี่น้องลูกบิ๊กอุทัยเด้อพี่น้องเด้อน้องพลอยชมพูครับพี่น้องครับฝากไว้น้ำพีน้ำนองหาพี่หาน้องเฮาอยากเอาไปเป็นแม่บอกนะครับผมถ่ายดีนะครับพี่น้อง หางงามนะครับผมหางลามดีนะครับพี่น้องเด้อคอกนี้นะครับแต่ว่าคุ้ยนะครับผมเพิ่นเลี้ยงเพิ่นบ่ได้อัดหัวอาหารแห้งปานใดนะครับพี่น้องตามที่คู่วุฒเบิ่งนะครับผม
ครับ
นี่ตัวนึงครับพี่น้องพ่อตัวนี้มันเป็นลูกไผ่ครับพ่อ
ลูกดาวเหนือครับ
เป็นลูกดาวเหนือสายเพชรอุดรนะพ่อเนาะ
ครับ
นะครับผมแม่พ่อครับเพิ่นเกิดเพิ่นซื้อจากไหนนะครับผม
ตัวนี้แอปเปิลครับ
ซื้อน้องแอปเปิลนะครับผมโอ้ซื้อเป็นตาหักเนาะ ป้าดพี่น้องครับน้องแอปเปิลนะครับผมพี่น้องพ่อเป็นพอดาวเหนือ
ครับ อายุ10 เดือนครับตัวเนี้ย
อายุ10 เดือนบ่พ่อ
ครับสูง128
128 บวกนะครับประมาณการนะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผมค่อย10 เดือนนะครับพี่น้องบาดที่นี่คุณพ่อครับแม่เพิ่นสูงบ่ครับพ่อครับ
ตัวนี้แม่เขาสูงประมาณ44ครับ
ประมาณ 144ครับผมก็จังค่อยเข้ามาหาคุณพ่อนะครับเนาะเรื่องความชัดเจนนะครับพี่น้องคู่วุฒิอาจจะถามให้พี่ให้น้องเฮานะครับผมบ่ละเอียดนะครับพี่น้องก็จังค่อยโทรหาคุณพ่อนะครับพ่อครับพูดขอเบอร์พ่อไว้อีกนะครับพ่อครับ
ครับ ครับ 092
092
032
032
2517
2517
ครับ
ครับผมพี่น้องคุณวุฒิเบาหลายกันหลงความเบาจากขวางพี่น้องครับ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
สะ
ไอ้ตัวนี้เป็นควายที่หน้าตาเต็มครับเนี่ยกะโห
แมนครับ
ลกเพิ่นใหญ่หน้าตา เพิ่นโหนกโน้นดีอัตลักษณ์ดีครับ
ครับผมแต่ว่าขันสายเพชรอุดรเฮานี่สู้โตละพ่อเบิ่งง่ายๆเลยหัวใหญ่
ครับ ครับกระดูก
ครับเพราะว่าสายเพชรอุดรเฮานี่เด่นเลยก็คือหนึ่งอัตลักษณ์เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผมสองแล้วคือเนื้อหนังนะครับพี่น้องแต่ความสูงเฮาก็มาลุ้นเอาอีกเทื่อนึงนะครับพี่น้องครับแต่ว่าสายเพชรอุดรเฮาเดี๋ยวนี้ก็เป็นที่น่าจับตามองคุณพ่อครับพ่อว่าลูกดาวเหนือนี่ใบหลอดชัดเจนบ่พ่อ
ชัดเจนครับ
ชัดเจนเนาะพ่อเนาะ
ครับใบหลอดชัดเจน
นะครับผมถ้าอยากฮู้ที่ไปที่มาก็จังโทรมาหาพ่อนะครับเนาะ
ครับ
นะครับผมขันแม่นคือจังคุ้ยนะครับพี่น้องทุกโตเลยนะครับพี่น้องครับหนึ่งเฮาถามหาใบหาหลอดนะครับพี่น้องสองให้ถามเพิ่นนะครับว่าเพิ่นซื้อมาจากบ้านใดนะครับพี่น้องซื้อมาจากอำเภอใดคอกใดแนวใดนะครับพี่น้องครับนี่คือการไล่ประวัติหากันนะครับพี่น้องเอาความชัดเจนไปก่อนนะพ่อเนาะ
ครับ
ครับเพราะว่าคุ้ยซุมื้อนี้
การ มีใบมีหลอดก็คือคนมีบัตรประชาชนครับเนาะ
แม่นครับผม
มีที่ไปที่มา
ครับผมมีที่ไปที่มาล่ะพี่น้องก็เพิ่นสิถามหาว่าควายตัวนี้มาจากไส ลูกพ่อใดลูกแม่ใดนะครับพี่น้องถ้าเฮามั่นใจว่า 99% แล้วว่าเพิ่นบ่ตัวเฮาเฮาก็จังซื้อเนาะพ่อเนาะ
ครับ
นะครับผมคือคู่ไปจังซี่นะครับพี่น้องขนาดไปเว้าเป็นแวบๆก็ยังถือตัวกับมีคือกัน
<laughs>
นะครับพี่น้อง
แต่ควายตัวนี้มันเป็นตาเลี้ยงอยู่ครับเนี่ย
ครับ
กระบาลเพิ่นดีอยู่กระบาลดีเข่าดี
แต่ว่าที่สำคัญเลยสายเพชรนี่เชื่องแห้งเลยเนาะพ่อ
ครับครับเชื่องครับเชื่อง
สายเก่าสายโบราณอีสานดั้งเดิมเฮานะครับผมพี่น้อง
มันสามารถผสมใส่สายอื่นออกมาแล้วมันงามตัว
ครับผมพอเพิ่นมีเนื้อแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับครับมีเนื้อมีหนังดี
อ่ะอีพ่อครับไว้ถ่ายไม่พี่ให้น้องเฮาเบิ่งในพ่อครับ
ครับมา
ให้พี่น้องเฮาเบิ่งถ่ายโอ้แต่ว่า ข้วยแม่นี่ คูดคือขึ้นมากน้ำแต่น้องพี่น้องนี่
<laughs>
ทันสันทันเซินข้อกูดูกิดียังสิตัวคูดมากพี่น้อง ตันจูรูจิลียังสิละคูดมาก นี่พี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่นนะครับถ่ายลามดีกว้างนะครับ พี่น้องครับ
ครับ
โอ้จิมิคือดำดีแท้นอนนี่
มาจุงมาเลย
เดี๋ยวเบิ่งตัวต่อไปครับพี่น้องตัวนี้พ่อตั้งชื่อว่าจังไดครับ
ตัวนี้น้องส้มโอครับ
ส้มโอส้มโอนี่เป็นลูกไผพ่อครับ
เป็นลูกเบิ้มครับ
พ่อดึงไปหุ่นเจ้าหน่อยนะครับผม เป็นลูกของเบิ่มพันล้านตัวนี้ใบหลอดก็มีนะพ่อเนาะ
ครับมีครบครับ
ความสูงหลายปานใดครับผม
136ครับ
136ความสูง136จักเดือนละพ่อ
อันนี้ก็ปี3 เดือนครับ
1 ปีกับอีก3 เดือนนะครับพี่น้อง
ยังบ่เต็ม3 เดือนดี
ครับผมยังบ่เต็ม3 เดือนดีอีพ่อครับพ่อเพิ่นเป็นหยังนะพ่อนี่ฉีดยาบ่นี่
อ๋อฉีดยาครับฉีดยา
ห้อยฉีดยาเนาะ
ครับ
แต่ว่าตอนผมสื่อคุ้ยมานะครับพี่น้องอันนี้ตัวนี้เป็นบทเรียนนะครับเป็นความรู้ให้พี่น้องนำนะพ่อเนาะ
ครับ
ผมสื่อมานะครับผมไอ้คุ้ยหน่อยผมนะครับผมเป็นแบบนี้แหละสองฝั่งเลยนะครับ บัดที่นี่ตอนแรกผมว่าผมสีอันนั้น เอาไปพาแม่พ่อให้หมอมาพาให้ บัดที่นี่ปรากฏว่าอยู่ไปอยู่มามันยุบเองดิ
ครับครับมันบวม
มันบวมเข็มซื่อ
ๆเป็นการเข็มมันสั้นโพดครับ
ครับผมเขาแท่งเขาเน้นเข็มลงไปบ่เลิกนะพ่อ
ครับแม่น
บัดนี้ก็เลยเฮ็ดให้ยานี่มันแลนอยู่ตรงทึ่ง เขาเอิ้นว่าหยังล่ะอยู่บนเนื้อบ่พอมันบ่ลงเข้าไปในเนื้อเนาะ
ครับ
เนาะก็สิว่าจังใดล่ะคูดกับบ่ฮู้นะครับพี่น้องคูดบ่แม่นหมอคุ้ยหมองัว นะครับพี่น้องครับคูดเป็นหมอลำโอ้ <laughs> นะครับผมพี่น้องนี่แหละครับพี่น้องครับ
ตัวนี้ก็อัตลักษณ์ดีอยู่ครับเนี่ย กระบาลก็กว้างดีอยู่แข้งขาลำตัวยาวหางยาว
ชัดเจนเนาะพ่อเนาะ
ครับอัตลักษณ์
ลูกเบิ่มพันล้าน
ครับ
แต่ว่าลูกเบิ่มพันล้านนี่ก็เป็นเบิ่มพันล้านนี่เป็นกล้วยที่ทรงลูกนี่เนื้อหนังดีอีกตัวหนึ่งได้พ่อ
ครับ
ครับผมที่รถที่ผู้วุฒิเห็นนะครับผมนอกเหนือจากสายเพชรอุดรแล้วก็มีหลายโตอยู่พี่น้องแต่ว่าคู่วุฒิก็เห็นลูกเบิ่มพันล้านหลายโตนะครับอุยุอาญะนะพ่อ
ครับ
ครับตูหลูนะครับพี่น้องตัวนี้เป็นลูกเบิ่มใบหลอดมีชัดเจนนะครับพี่น้อง
ยาวครับตัวนี้ยาว
ยาวพ่อยาว
กระบาลดีครับแข้งขาดีครับ
แต่ตัวนี้นี่ถ่ายสูงกว่าหนานะครับพี่น้องครับแต่ว่าผู้เฒ่าโบราณว่าขันแม่นซื้อคุ้ยทำเป็นถ่ายมันสูงกว่าทั้งหนาเนี่ยมันสิสูงไปหนานะพ่อเนาะ
ครับครับมีโอกาสใหญ่หลายอยู่
ครับผมมีโอกาสใหญ่หลายเบิ่งเอิร์กบักเผานะครับพี่น้อง
ครับ
เอิร์กบักเผาเทิงเบาเทิงวี่หมวกไปพร้อมเลยพี่น้องมันห่อนแห้ง <laughs> กูวนกระยางตายออกพี่น้องเอ้ยยังไงพี่ให้น้องในเบื้องงามๆนะครับพี่น้องทุ่มทุนสั่งตัวพี่น้องครับดำก็อดเอา
<laughs>
เดี๋ยวเบิ้งโตต่อไปครับพี่น้องครับผม
ครับครับไปหันไทยให้เพื่อนเบิ่งจักหน่อยแด้
เบิ้งไทยนะพ่อเบิ้งไทย
ครับครับมา
เฮ้ย นี่จะโตคักพี่น้องเอ้ย
ครับ
มาพี่น้องมาเที่ยวลมสักเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวนี้เขาขอกำลังเปิดนะครับพี่น้องครับเบิร์ตะหม่องไปเที่ยวนะครับผมพี่น้องครับมาทั้ง
ตัวนี้ เอา แม่ตัวนี้บ่
เพชรบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะไอ้พ่อเอาแม่ครับผมพี่น้องครับนี่เป็นแม่แตงโมนะครับผมพี่น้องครับแม่แตงโมนี่พ่อผสมตัวใดไว้นะครับผม
เก้าเจริญครับ
ก้าวเจริญได้จักเดือนละพ่อครับ
ประมาณ6 เดือนครับ
ประมาณ6 เดือนนะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผมบาทที่นี่คุณพ่อครับ แม่แตงโมนี่เพิ่นความสูงหลายปานใดนะพ่อครับ
142
142โดยประมาณนะพ่อเนาะ
ครับ
นะครับผมพี่น้องครับเป็นควายทั้งเราอีสานนะครับพี่น้องควายตัวนี้นะครับพี่น้องครับมีลักษณะเด่นหนึ่งก็คือเอิกบกพร้าวเพิ่นกวาง สองนะครับพี่น้องคืออัตลักษณ์เพิ่นนี่ชัดเจนนะครับพี่น้องครับความสูงแล้วก็ความยาวของควายนี่ได้ดีสะอาดสะองอีพ่อจูงไปอีกจักหน่อยครับผม พอเพิ่นสง่างามดีนะครับพี่น้องครับเบิ่งง่ายควายอีสานบ้านเฮานะครับพี่น้องครับเบิ่งกับหูว่าควายอีสานนะครับพี่น้อง มันสิเล่าๆแน่ดอกพี่น้องแต่ว่าเขาเพิ่นนี่ใหญ่นะพ่อเนาะ
ครับ
ดอกเขาดีนะครับพี่น้องครับฝากไว้น้ำพีน้ำนอง
ดังก็ดีแล้วครับหน้าตาก็ดีแข้งขาได้อยู่
ครับผมคณะพี่น้องเข้ามากับจังคอยเขามาหาพ่อนะพ่อเนาะ
ครับ
จังคอยโทรมาถามเอานะครับพี่น้องครับหาหลังคนว่าโอ้ครูเจ้าสอบวัตถุยางตัวแนวแต่ละราคาไปยังเจ้าคือบ่ถามให้แน่พันละคนว่าขันแม่นอยากฮู้ก็ยังโทรหาเจ้าของเพิ่นนะพ่อเนาะ
ครับ ครับครับติดต่อได้เลยครับราคาคุยกันได้ครับมาคุยหน้าคอกหรือโทรศัพท์คุยมาครับโทรมา
ครับผม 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 โอเคครับพ่อครับเดี๋ยวเบิ่งตัวต่อไปนะครับพี่น้อง
ครับ
ครับผมพ่อครับตัวนี้พ่อตั้งชื่อมาจากไหนเนาะครับ
ชื่อว่าองุ่นครับ
องุ่นเนาะครับเนาะ
ครับองุ่น
ห้วยสวนผลไม้ตัวอยู่นี่นี่
ครับ
<laughs> นะครับผมพี่น้องน้องแม่องุ่นนะครับผมแม่องุ่นนี่เพิ่นสูงหลายปานใดพ่อ
สูง141 42นี่แหละครับ
โดยประมาณเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผมบัดนี้คุณพ่อครับแม่องุ่นพ่อได้จักลูกแล้วเนาะครับ
ลูกที่2ครับ
ลูกที่สองในท้อง
ครับ
ครับผมแต่ว่าอายุอานามนี่ประมาณเท่าไหร่พ่อหูบ่
ก็ประมาณ
แม่
5-6 ปีนี่แหละครับ
ประมาณ5-6 ปีเนาะเพิ่นก็อาจสิเป็นสาวที่ให้ลูกสาในจักหน่อยนะพ่อเนาะ
ครับครับ
ครับผมเพราะว่าบางคนนะครับพี่น้องครับผู้เฒ่าเฮาเลี้ยงควายในบ้านจังซี่ควายบ่สมจักเทื่อสมบ่ติดจังซี่ก็ว่าควายสมติดกับขามาเป็นปีเป็นดาวนะครับผมก็เห็นให้ควายเป็นสาวเฒ่าแต่ว่าก็ควายหาตัวที่มันสิยากแน่อยู่ดอกพี่น้องนะครับผมแล้วแต่บุญไผบุญมันเด้อพี่น้องเด้อในการสื่อในการเบิ่งนะครับพี่น้องครับว่าสิถือตัวหมันหรือบ่หมันเนาะแต่ว่าตามคู่ว่าถ้าเห็นควายหมันคู่คือมาคักแท้ นะครับพี่น้องครับยางใส่โหลดตัวผู้อื่นยางนี้คู่ยางใส่โหลดได้พี่น้องมาควายหมันมันอ้วนดี <laughs> นะครับผมแม่องุ่นนะครับพี่น้องครับตอนนี้ท้องครับตัวไหนพ่อ
ไอ้บิ๊กอุทัยครับ
ท้องครับผมคุณพ่อครับแม่องุ่นนี่เพิ่นท้องได้จักเดือนละพ่อครับนี่
ประมาณ6 เดือนนะครับ
ประมาณ6 เดือนเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผมบาทที่นี่ทองกระบี่อุทัยเนาะพี่น้องเนาะปัญหาพี่หาน้องห้ามักจังคอยเขามาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมแม่งนนะครับพี่น้องครับอ่ะอีพ่อครับเอาไปเก็บเลยก็ได้ครับผม
ครับหน้าตาเขาดีครับตัวเนี้ย
โอ้แข้งขาใหญ่ดีเด้อพี่น้องกล้วยแม่นี่ กะโหลกหัวดีนะครับพี่น้องครับถ่ายงามนะครับพี่น้องจังคอยเขามาเบิ่งนะครับพี่น้องครับ ครับผมครูวุฒิการดำเนินรายการนะครับพี่น้องมาหอดช่วงสุดท้ายแล้วนะครับพี่น้องครับก่อนอื่นนะครับพี่น้องครับครูวุฒิก็ขอบบุญขอบคุณนะครับผมก่อนเสียอำลาผ้าจากนะครับผมพี่น้องนะครับผมแล้วก็คุณพ่อเพิ่นนะครับพี่น้องครูวุฒิก็อยากให้คุณพ่อนะครับผมบอกหอดพี่หอดน้องเกษตรกรเฮาในคุณพ่อครับเป็นจังไดราคาข้วยเฮาอนาคตต่อไปนี่มันเป็นไปหนามาหลังจังไดคุณพ่อครับ
ครับ สวัสดีนะครับพี่น้องเกษตรกรอีกเทียหนึ่งนะครับเนาะ สำหรับราคาควาย นาทีนี้นะครับถือว่าเป็นนาทีทองเลย
ครับผม
ครับ ผู้ใดที่ตั้งอกตั้งใจว่าสิเลี้ยงนี่ให้ตัดสินใจเลยครับอย่าไปรีล้อ
ครับผม
นะครับการรีล้อทำให้เสียเวลามันเสียโอกาสนะ ครับ
ครับผม
ถ้าเขาตัดสินใจปุ๊บ ราคานะครับคิดว่าตอนนี้เขาซื้อแพง พอเขาเลี้ยงไปสักพักปุ๊บราคามันก็ขึ้นไปเรื่อยๆครับ
ครับผม
มันอยู่ที่ความพอใจของคนซื้อและคนขาย
ครับ
นะครับควายงามบ่งาม มันก็อยู่ที่อัตลักษณ์ของควายเอง
ครับ
นะครับมันจะงามอยู่ในตัวของมัน นะครับมูลราคาก็อยู่ที่ตัวของมันนะครับผมอยากให้เกษตรกรนะครับตัดสินใจเลี้ยงนะครับ
ครับผม
เป็นสิ่งที่เรากำหนดราคาได้เองนะครับบ่ต้องให้คนอื่นมาตั้งราคาให้ เขาตั้งราคาเองครับตามความพอใจ
ครับผม
ครับฝากเกษตรกรด้วยครับ
ครับผมนี่แหละครับพี่น้องครับถือว่าเป็นความหักความแพงนะครับพี่น้องครับคนเลี้ยงควายนำกันนะครับพี่น้องคุณพ่อเพิ่นก็มีโอกาสนะครับผมให้ครูวุฒิมาเยี่ยมมาชมนะครับพี่น้องครับบาที่นี่นะครับพี่น้องเกษตรกรที่ฟังครูวุฒิอยู่นะครับพี่น้องครับเขามาเลี้ยงควายซอย
เดี๋ยวก่อนครูวุฒิครับ ขอแป๊บหนึ่งกันขอแนะนำด้วยครับ
อ๋อครับผมครับครับครับ
<laughs> แนะนำพี่ชายด้วยครับเด้อนะ
อ๋อเป็นไอ้เลยป่ะครับผมนี่
ครับ ครับไปได้
อ๋อคุณพ่อครับแนะนำตัวนะครับผมบอกนะฮัลโหลนะครับผม
ให้เพื่อนแนะนำตัวเดียว
ครับผมจักรพันธ์พันอะครับ
ครับผม
ก็แต่ก่อนก็ทำอาชีพร้านอาหารรีสอร์ทครับตอนนี้ก็ยังทำอยู่
อ๋อครับผม
แต่อันนี้ก็จะอยากมาอาชีพเสริมเพิ่มอีก
อ๋อ
ปลูกผักก็ทำนะครับ
อ๋อปลูกผักนะครับผมเป็นเดี๋ยวครูจี
ครับ
ท้ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะครับพี่น้อง
ทำสวนละมุดปลูกผักทำทุกอย่างครับ
โอ้เกษตรกรเต็มตัวเลย
ใช่
ทั้งจิตทั้งหัวใจนะพ่อเนาะ
ใจสู้ครับใจสู้เนี่ย
ใจสู่ 100% นะครับพี่น้อง
<laughs> ใจสู้ใจสู้
ครับผมพี่น้องครับฝากพี่ฝากน้องเฮ้านะครับพี่น้องหาพี่หาน้องเฮ้าประกายมาทางนี้นะครับผมรีสอร์ทเฮ้าซื้อมาจากไหนก็พอครับ
เรือนไม้รีสอร์ทครับ
เรือนไม้รีสอร์ทนะครับพี่น้องครับติดเส้นถนน
หล่มสักชุมแพขอนแก่นโลกครับ
ครับผมมานะครับผมเยี่ยมมาชมแวะมานอนได้นะครับพี่น้องครับกินน้ำเย็นๆจะคอยอวยบาทเมื่อนะครับพี่น้องสำหรับเมื่อนี้นะครับผมครูขอบบุญขอบคุณคุณพ่อทั้งสองคนหลายๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเค คนไทยผักอีพ่อลงในเด้อนี่